จะบอกอะไร อ๋อ โนวันเหรอ ไม่เขาไปเขาไปดูข้างล่างในนี้ไปคนจีน ไปคนจีนไปเคลียร์กับนุ่น เคลียร์กับนักข่าวโนวัน นักข่าวมาโอเค อ้าวเหรอ อ่ะห้าสี่สามสองอ่ะคู่โนคู่นี้เขาบอกว่าเป็นคู่จิ้นแต่ของเราคือคู่จิ้นหรือคู่จริงจ๊ะ
น้องๆจิ้นเหมือนกันค่ะใช่
จิ้นเหมือนกันเออเป็นยังไง
ใช่ครับผม
moment ที่แบบว่าเสิร์ฟให้แฟนคลับได้ได้จิ้นจิ้นของเรามันเป็นแบบ moment อะไรประมาณไหนครับอยู่ด้วยกันบ่อยคุยกันหรือเสิร์ฟแบบพวก อ่าภาพคู่ในโซเชียลอะไรอย่างนี้ไหม
ก็
ก็
จริงๆแล้วพวกเราสองคนไม่ได้คิดว่าแบบจะจิ้นกันค่ะ
เออ
เริ่มจากแบบถ่ายด้วยกันก่อนอะไรเงี้ยใช่แล้วเหมือน
อ๋อ
ใช่
แบบ มีคนบอกว่ามันเข้ากันอะไรเงี้ยน้องๆ
เออ
เขาบอกเคมีเราเข้ากัน
ก็เลย
เคมีเข้ากันเออความน่ารักของคู่เรามันอยู่ที่ตรงไหนอะไรยังไงทำไมแฟนคลับถึงอยู่ดีมาจับจิ้นกันอ่ะ
เออ
ธรรมชาติไหม
เออ
ใช่ไหม
เนาะน่าจะแบบ
เออ
ใช่
ธรรมชาติก็เป็นสไตล์ตัวเองอะค่ะใช
เออ่ อันนี้เรารู้จักกันหรือว่าคุยสนิทกันประมาณเท่าไหร่แล้วระยะเวลากี่ปีกี่เดือน นานไหม
น่าจะประมาณหกเดือนแล้วเนาะ
หกเดือนอ๋อ
ใช่ครับผม
มันคลิกคำว่าจิ้นแล้วมันทำให้คลิกกันมันอยู่ที่ตรงไหนอะไรไงในแต่ละคนอ่ะ ผู้ชายก่อนอ่ะผู้หญิงก่อนก็ได้เขาน่ารักตรงไหนอะไรยังไงครับ
เออ เขา
ใช่เราเรานิสัยเหมือนเหมือนกันนะ
<laughs> ใช่
ใช่เลยคุยกันแบบเหมือนคุยภาษาเดียวกันนะครับผมใช่ผมก็จะเป็นคนแบบถ้าดูถ้าติดตามเนาะผมก็จะเป็นคนเงียบๆหรือว่าบางทีไม่ไม่ค่อยผงผางอะไรมากเหมือนเพื่อนเออเขาก็จะเป็นเหมือนกันใช่ก็เลยแบบว่าพอเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ อย่างไลฟ์สไตล์มันตรงกันหรืออะไรอย่างนี้ไหม
มันเหมือนมันตรงกันนะ
เหมือนทุกอย่างเลยค่ะ
ตรงกัน
ใช่
ใช่
แสดงว่าเรารู้ใจถึงขั้นแบบเออว่าคนนี้ชอบหรือไม่ชอบอะไรยังไงเลยไหมอย่างนั้นเลยไหมครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน
โอ้ เยอะมาก
<laughs> ใช่
เออแต่พอมันบางคู่เนอะในวงการบันเทิงมันจิ้นกันแล้วมันจะกลายเป็นคู่จริงก็มีคู่แบบไม่จริงก็มีของเราโอกาสที่จะเป็นแบบคู่จากคู่จิ้นเป็นคู่จริงอย่างเงี้ยมันมีไหม ที่ยิงตรงเลย
อนาคตก็ไม่แน่
อ๋อ เออเป็นสเปคของกันและกันไหมครับเรา lady first ก่อนก็ได้ลูก พี่เขายังไงกับเรา
หนูต้องตอบไหมอะ
สเปคไหม ต้องตอบสิพี่ถาม
ก็ค่ะ
เออเป็นอ่ะเราใช่ไหมครับ
<laughs> เหมือนกันฮะ
อ๋อเอออันนี้ก็คือให้ลุ้นต่อไปเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
อ่ะให้ฝากหน่อยเนาะช่องทางการติดตามอะไรของเราทั้งคู่ครับอ่ะ
ค่ะก็
lady first ก่อน
สามารถติดตามคลิปได้นะคะที่ Facebook นะคะ แล้วก็ YouTube TikTok แล้วก็ ไอ จี ครีมไลค์ค่ะ
เออสะกดยังไงลูก
ครับ
C R E A M แล้วก็ L I K E
อ่าโอเคอ่ะน้องครับ
ของผมก็ติดตามได้ที่ช่อง เอส พี ดี นะครับผมอ่าแล้วก็ช่อง TikTok นะครับเอ่อ Y O O H O O แล้วก็หกสิบสี่ครับผม
โอเค
ครับขอบคุณครับผม
เราก็ได้นะอ่ะ insert